ห้า มีนาคม หากเราเป็นลูกของพระเจ้า เราก็สามารถมั่นใจตั้งแต่วันนี้ได้ว่า ทั้งสถานะของเราในครอบครัวของพระเจ้า และการปกครองของพระองค์นั้น มั่นคงและปลอดภัยเป็นนิจ จำไว้ว่ามีสองสิ่งในชีวิตที่เราไม่ต้องกังวลอีกต่อไป คือสองสิ่งใหญ่ในชีวิตที่เราไม่ต้องแบกให้หนักอีกต่อไป ในทุกๆวัน คุณและผมต่างก็แบกความกังวลของสิ่งต่างๆ ที่สำคัญไว้ในชีวิต ผมไม่ได้พูดถึงการต้องเผชิญหน้ากับความกังวลในชีวิต แต่หมายถึงการที่เรารู้สึกกังวลกับสิ่งต่างๆในชีวิตของเราอย่างจริงจัง อันที่จริงมันเป็นเรื่องถูกต้องที่จะกังวลเกี่ยวกับการเงินของเรา มันสำคัญที่เราต้องกังวลว่าการแต่งงานของเราจะเป็นไปตามความหมายที่พระเจ้าให้เป็นไหม เป็นเรื่องดีที่เราจะให้ความสำคัญกับสวัสดิภาพและการพัฒนาของบุตรหลานของเรา จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับคริสตจักรและความสัมพันธ์ของเรากับพระกายของพระคริสต์อย่างจริงจัง และคงเป็นเรื่องไม่ฉลาดนัก ที่จะไม่เห็นสุขภาพร่างกายของเราเป็นเรื่องสำคัญ เรามีหน้าที่รับผิดชอบต่อข้อกังวลเหล่านี้ แต่คงไม่ฉลาดนัก ที่จะไม่ถือว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญ และเป็นสิ่งควรค่าแก่การที่เราควรจะเอาใจใส่กับภาระต่างๆเหล่านี้ แต่เราไม่จำเป็นต้องแบกสองภาระที่สำคัญที่สุดที่ผมกำลังจะพูดถึง และสิ่งสำคัญต่างๆในชีวิตของเราในรูปแบบความกังวล เราไม่ต้องแบกเอง โดยการต้องคอยกังวลเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ เราไม่ต้องล้อมกรอบตัวเราในความคิดที่ว่า แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นของเราในวันนี้ แต่พรุ่งนี้อาจไม่ใช่ของเรา เราสามารถตื่นขึ้นมาทุกเช้า วันแล้ววันเล่า ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าที่รับรู้ได้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราไม่เคยอยู่ในความเสี่ยง นี่เป็นหนึ่งในของขวัญที่ดีที่สุดจากพระคุณของพระเจ้า ที่เราสามารถวางใจได้ว่า สิ่งเหล่านี้ช่วยกำหนดตัวตนของเรา และชีวิตของเราจะเป็นของเราตลอดไป ในโลกนี้เราสามารถสูญเสียบ้าน งาน ครอบครัว มิตรภาพ สุขภาพ และคริสตจักรของเรา แต่เราจะไม่สูญเสียสองสิ่งนี้ เราสามารถเผชิญกับความผิดหวังและความสูญเสียได้ แต่สองสิ่งนี้จะยังคงอยู่ เราสามารถรับความเจ็บปวดจากความพ่ายแพ้ได้ เพราะสองสิ่งนี้จะยังคงเป็นของเรา เราสามารถสูญเสียสิ่งต่างๆไปได้ทั้งหมด แต่ไม่มีอะไรมาพรากชีวิตไปจากเราได้ เพราะสิ่งที่กำหนดชีวิตของเรานั้นไม่สามารถถูกขโมยหรือยึดเอาไปได้ ทั้งหมด ชีวิตเราไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าสองสิ่งนี้ คือหนึ่ง พระคุณได้ซื้อพื้นที่ในครอบครัวของพระเจ้าให้เรา เพราะทรงนับว่าเราเป็นคนในครอบครัวของพระองค์ สอง พระเจ้าทรงครอบครองทุกสิ่งเพื่อผลดีแก่เรา เราไม่สามารถเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่มั่นคงทั้งสองนี้ หากไม่มีพระคุณของพระเจ้า เพราะพระคุณเราจึงมีพื้นที่ในครอบครัวของพระเจ้าตลอดไป เพราะพระคุณชีวิตเราจึงได้อยู่ภายใต้การปกครองอย่างดีขององค์กษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวง เพราะพระคุณแม้ในวันที่มืดมนที่สุดในชีวิตของเรา เรายังคงได้รับความรักและการยอมรับ เพราะพระคุณที่แม้ไม่มีอะไรในชีวิตที่ดูสมเหตุสมผล ชีวิตของเรายังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของพระเจ้า มีภาระหลายอย่างที่เราต้องกังวลในชีวิต แต่ไม่ใช่สองสิ่งนี้ คือความรักของพระเจ้าจะไม่มีวันสูญสิ้น และการปกครองของพระองค์แทนตัวเราเองนั้นคงอยู่ชั่วนิรันดร์